สวัสดีครับพ่อกับบ่าวขวัญใจมุกดาคือเขานะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดต อ่าหญ้าเนเปียนะครับ หลังการให้น้ำ สิบวันเนาะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดวันนะครับ เราให้น้ำวันที่หนึ่งนะครับ นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ หลังให้น้ำสิบวันนะครับ อ่า อาการ การแตกหน่อของเขานะครับ ลักษณะของการแตกหน่อก็คือจะแตกหน่อออกจาก อ่าใต้โคลนดินนะครับ ก็คือใต้เง่านะครับ เขาจะแตกขึ้นมาจาก ข้างล่างนะครับ หน่อเขาจะอวบใหญ่นะครับ อ่า ลำต้นจะอวบจะใหญ่นะครับ แล้วก็การแตกก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ลักษณะการแตก นี่แค่ได้รับน้ำแค่หนึ่งครั้งนะครับ ครั้งเดียวนะครับ อ่า น้ำเราก็ เห็นไหมครับร่องน้ำเรานะครับ ก็คือสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปใช้ระบบสปริงเกอร์ อะไรให้มันยุ่งยากเสียเงินมากมายนะครับ แค่ทำร่องน้ำนะครับ แค่นั้นจบนะครับหญ้าเนเปีย จบเลยนะครับ รับตังค์อย่างเดียวนะครับ ชิวๆนะครับทำให้มันถูกวิธีนะครับ อย่าไปทำให้มันผิดวิธีครับ ผิดวิธีก็เสียตังค์เสียเงิน เสียเวลา นะครับ ถ้าทำถูกวิธี มันก็ง่ายนะครับ นี่นะครับ สิบเอ็ดวันหลังการให้น้ำนะครับ เขียวทันใจนะครับ ร้อยวันตัดรับตังค์ครับ สบายๆชิวๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอรอให้ดินมันเริ่ม แห้งๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้น้ำอีกรอบนึง นะครับ ช่วงนี้เรา ขาดน้ำไม่ได้นะครับเร่ง เร่งให้น้องโตก่อนนะครับ เร่งให้น้องโตจนถึงอายุหกสิบอ่าจากนั้นก็ค่อยๆ ห่างๆน้ำนะครับ อ่าช่วงนี้เร่งอย่างเดียวนะครับ แห้งให้น้ำแห้งให้น้ำนะครับ หน่อเขาจะได้สมบูรณ์แล้วก็ น้ำหนักจะได้เยอะนะครับ อ่ะโอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม